น้องอายทีวีชาแนล
ก็ใส่เองเดียวค่ะ โอ้ยางแดงยางแดงยังหอม
หนูจะให้มันกลับตอนวันเกิดหมามานะ
เจ้าของวันเกิด
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
แล้วหนูเพิ่งว่าจะออกตอนนี้นะ
เร็ว อ่ะ
เปล่าเปล่า
อธิษฐานด้วย อธิษฐานอธิษฐาน
เย้ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
แตะแตะ
เดี๋ยวไฟไหม้ผม
แตะ เร็วเร็ว
เปล่า
อืมเออ
อาเปล่าของพี่เกด
ทำไม่ออก
จับจับของพี่เกดด้วยขอบคุณพี่เกดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาเป่าแรงๆเร็วเดี๋ยวไฟไหม้ผมน้อง โอ้
น้ำลาย
น้ำลาย
น้ำลายเต็มมากเลยอ่ะ
เอ้ย
เข้าไปบ้านนี้เก็บของ เอาออกจากรถ
สอง โอ้
โอ้โห มีอะไรบ้าง ไหนแกะแกะอุ้ย
อันนั้นอะไรดูดิ
อันนั้นสำคัญนะสีแดงนั่นน่ะ
ไอ้โอ้น้องไอออนใหญ่
ไหนอยากได้สีอะไร ไหนไหนขอดูหน่อย
อยากได้หมดเล
อยากได้หมดเลยแต่มีแค่สองกล่อง
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่อาร์ตไปจับพี่นะ ไปพี่อาร์ตไปจับเอา นี่ของพี่อาร์ต
นี่ฉีกดี
อาไปเล่นเกมก่อนนะนะไป
นะ
ๆนี่นี่อ่ะ
เปล่า
สองร้อย
อะไร
แกะแกะเร็ว
เสร็จแล้ว
หุย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อยาก
เอ้ย
อยากได้อ่ะ ใช่ สีเค้ก
ดีไหมชอบไหม
เนี่ยหนูเคยเห็น
ไหนอีกตัวดี
ให้พี่เกดก่อนได้ให้พี่เกดก่อน
โอ้ยอันนี้ได้หมีโคล่า
อืม ได้อะไร
ไม่พี่เกดน่ารักนะ
เฮ้ยอย่าบอกสี
พี่เกดจะดูนะพี่เกด
สีสีชมพูเปล่า
สีด
นี่น่ารักคล้ายๆใกล้เคียงกับหนูใกล้เคียง
เออใช่
สีอะไร
ใกล้เคียง
เนี่ย
ไม่ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ไหนไหน
ตัวไหน
สีดำเหรอ
นี่ ใกล้เคียงใกล้เคียง
โอ้ สีเทา
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เฮ้ยเป็นกระเป๋าเลยเหรอ
ได้สีเค้ก
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเออ อุ้ยนะ
เนี่ย
ของยาน่ารักไหมเนี่ย
สีเข็ดเปล่า
ไหนของยาย
ลิง
ยายได้เหลืองอะ
ลิง ลิง
เออ
ลิง
นี่มันมีสียามันมีสี
อ๋อ มันเป็นราศีอันนั้นอะ ไหนของน้องเปา
ใส่ของได้และใส่ได้นิดเดียวนี่
อุ้ยตาสวยอะมา
ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอายด้วยนะคะ